เช่าจักรยานครับ ทีมเช่าคันไหน เช่าจักรยานนะครับ กำลังเลือกว่าจะเช่าคันไหนดี ได้จักรยานแล้ว ไปกันเลย ฮิปโปหรือเปล่าครับ นี่ฮิปโปนะครับ ปลาแรด ใต้น้ำนะครับ มีน้องฮิปโปด้วยรีบดูอะไรอยู่คะ นาคโอ้โหนาคนะครับนาค หาเจอไหม เจอปลาตัวใหญ่แล้วครับ ตัวอะไรคะ
น่าจะกิ้งก่ามั้ง
จงโค้งพี่ดิวตัวอะไรจงโค้ง หมาน้ำกงจงโค้ง คล้ายๆกิ้งก่านะครับ อีกัวน่ากิ้งก่า มาเกาะกรงต้อนรับเลยนะครับ โอ้ท่านผู้เฒ่าเต่ายักษ์ ตัวใหญ่มาก อายุน่าจะเป็น100 ปีนะครับใหญ่ขนาดนี้ วันนี้เดียวเดียมาปั่นจักรยานนะครับ เมื่อกี้เพิ่งดูเต่า นะครับวันนี้สวนสัตว์โคราช นะครับ ภาพมันจะสั่นหน่อยนะครับ <laughs> พอดีกำเบรกแล้วรถสะเทือน หาอะไรกินเล่นดีกว่าครับ นักท่องเที่ยวเยอะทุกวันเลยครับ วันนี้วันอาทิตย์ กินอะไรไอศครีมเหรอ มีไอศครีมที่ไหนมีดิมที่นั่น ดิมไปดูอะไร
ไปดูอะไรอ่ะ
<laughs> ตัวใหญ่ๆนี่ตัวอะไรนะ งูที่ไหนตัวอะไรเนี่ย
งู
กบ
งู
กบยักษ์
นี่งูนี่คืองู
อ๋อข้างในมีงูด้วย ดีมไหนงูอยู่ไหนงู ตัวอะไรเนี่ย อ๋อมีงูแอบอยู่ครับ มีงูด้วยเอง ดีมบอกว่าอยากได้งู เลี้ยงเองนะจ๊ะ ตามไม่ไหว น่ารักสวย มีงูนะครับงูอยู่ในตู้กระจก นะครับแอบอยู่ใต้ขุยมะพร้าว เต่านะครับเต่า เต่านะครับ เต่าจมูกหมู อ้าวเห็นแต่ปลาครับ อ๋ออยู่นี่เองครับเต่าจมูกหมู ตะภาพอินเดีย เดี๋ยวมาต่อตัวกันนะครับ <laughs> ต่อตัวกันน่ารักเชียว เห็นไหมครับต่อตัวกัน เต่าขี่เต่า มีคนเยอะเหมือนกันครับ ชิวดูได้ โง่ อ๋อตรงนี้ในตู้อ๋องูแอบอยู่ครับ นี่บอกว่าน่ารักงูน่ากลัวมาก วัฏจักรกบนะครับ มีเด็กๆมาดูเยอะเลยครับเสียง เป็นงูนะครับ ซ่อนให้ดู เลียงผา งูเห่านะครับ กำลังนอนหลับสบาย นกสมิง ตัวอะไรลูกตัวอะไร ดีมตัวอะไร แอบอีกแล้วครับงูชอบแอบอยู่ตามขอนไม้ งูแสงอาทิตย์ ว้าวตัวใหญ่เลย ว้าวแมงมุมครับ ทารันทูล่า black and white จิ้งเหลนลิ้นสีฟ้า จิ้งเหลนลิ้นสีฟ้านะครับอนาคอนด้านะครับ ตาเขียวอนาคอนด้าเขียว มันตัวโตเหมือนในหนังน่ากลัว นี่ตัวเล็กๆนะครับอนาคอนด้านะครับงูหลามยักษ์นะครับ งูหลาม น่ารักมากเลยครับตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากครับงูหลาม น่ากลัว อันนี้งูหมอก งูหมอกนะครับ ตัวใหญ่ ตัวสวยเชียว สีสวย ตัวเล็กมากหุ่นดีมากเลย งูอะไรไปเดียว งูเขียวปากจิ้งจก ตัวเล็กๆบางๆนะครับ King Snake ทะเลทราย งูนี่สวยจริงครับแต่ว่าน่ากลัว กรงด้านนอกนะครับ นอนอาบแดดอยู่สบายใจ อีกัวน่าหัวแรดนะครับ มองผ่านกรงไม่ค่อยสวยเลย นี่อีกัวน่าทั่วโลกนะครับอนาคอนด้ายักษ์ครับ ใหญ่เหมือนในหนังเลย อยู่ในน้ำสบายใจ ตัวใหญ่มากอนาคอนด้าเขียว ตัวใหญ่มากครับ จระเข้ครับ มานอนอยู่ข้างๆกรงอวดโฉม โอ้นอนนิ่ง ตัวเทียบกับเด็กครับ ไปกันต่อครับ ลิงครับลิง กำลังนอนเล่นสบายเลย เห็นแล้วคิดถึงซีซ่า ท่านนี้นะครับ เสียงเบรก รถจักรยานนะครับมันฝืดๆ ตรงนี้น่าจะเป็นฟลามิงโก้ กำลังขี่ตาม Dew Inspiration อยู่นะครับ <laughs> Dew Inspiration กำลังปั่นจักรยานนะคะ โอ้ ฟลามิงโก้จริงด้วยนกฟลามิงโก้ อันสวยงาม โอ้กำลังกินอาหารอยู่เลยครับ ใส่อาหารมาในกระมังนะครับ ดิวดีม มากำลังดูอย่างสนุกสนาน อันนี้สวยไปแล้ว ดูปีกก็สวยครับ ฟลามิงโก้สีขาว นกฟลามิงโก้ใหญ่ มีสองกรงนะครับกรงอยู่ข้างๆกัน สีขาวกับสีอะไรดิม นิ้วสีอะไร สีส้ม สวยคนละแบบนะครับ มียืนหลับโชว์ด้วยโอ้สวัสดีเจ้าฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้แคริบเบียนนะครับ สวัสดีฟลามิงโก้แคริบเบียน ฟลามิงโก้แคริบเบียนนะครับอ่านจากป้ายนี่ครับฟลามิงโก้แคริบเบียน
ตกมือได้นะคะโต๊ะสูงขึ้นนะคะเชิญค่ะ
รถไฟมาพอดีครับ ฟลามิงโก้อีกพันหนึ่งนะครับ ฟลามิงโก้เล็ก มีรถไฟนะครับ ดีไม่ยอมปั่นเองนะคะดีมซ้อน ไปต่อจ้ะ
เอาไม่ดูนี่หรอ
ไปต่อค่ะ แครอท มองไม่ค่อยเห็นครับกระจกมันเป็นฝ้า อันนี้เป็นส่วนของนกแก้ว ดีมเจอนกแก้วยัง เจอแล้ว นกแก้ว African Grey มองยากหน่อยนะครับ กระจกเป็นลาย
อันนี้จะเพศผู้
นกแก้ว
อันนี้เพศผู้
เอ็กเล็กตัสเอ็กเล็กตัส
ลูกค้าสีเล็กแก่
นกแก้วแต่ว่ากระจกมันมัวๆหน่อยนะครับ มองไม่ค่อยออกเลยอเมซอนเหรอ อ้าวขอคาปูชิโน่ปั่นหนึ่งแก้ว
เอาพี่อเมซอนปีสีส้มอ๋ออันนี้มันสีฟ้า
อเมซอนจริงด้วยโอ้ Dream Playground นี่ทำไมสุดยอด โอ้นกหงส์หยกนะครับ โอ้รังเยอะแยะเลย เดี๋ยวทำรังแบบนี้ที่บ้านสักรังเนาะสักกรง
สีฟ้าดิมันมีสีฟ้า
สวยมากเลยครับนกหงส์หยก นกแก้วเล็ก รังเต็มเลย
มันจะซี่เก่งอยู่แล้วว่า
นี่อยากได้สีไหน
อยากได้สีฟ้ากับสีเขียว ขโมยเลย
เขาไม่ขาย สวนสัตว์ไม่ขายนะ
ห่านอันนี้ห่านที่มันเป็นข้าวห่านเขาเหรอใช่จะขโมยอันนี้ที่ปั๊มก็เลี้ยง
ห่านครับห่าน
เอาไว้
นกยูงขาวโอ้สวยมาก
ป๊าหัวมันไม่เห็นใหญ่เหมือนที่ป๋าบอกเลย
สวนสัตว์โคราชนะครับ
เพราะหัวมันไม่เห็นใหญ่เหมือนที่ป๋าบอก
มันมีหลายพันธุ์ลูกอันนี้เป็นพันธุ์หัวไม่โตเท่าไหร่มันโตกว่านี้ห่านโตเต็มวัย นี่มันเป็นห่านพันธุ์เล็ก
มีการสั่นตูดด้วย
<laughs> ไหนสันตูดนี่บอกว่าห่านสันตูดเนาะ ห่าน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  นกยูงขาวนะครับ มีบริจาค นี่ไปดูอะไร นกยูงขาว ประตูเหล็ก ประตูทะลุมิติอีกแล้ว The Matrix อ้าว กรงใหญ่นะครับกรงยักษ์
อยู่มาให้ตรงนี้
ว้าวนกยูงสวยงามมาก ตอนนี้เราอยู่ในกรงกับนกแล้ว
ซื้อหน่อยค่ะ
นกยูงขาว นกยูงขาวนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นเป็ดไอ้ห่าน นกยูงขาวสวยงามมากครับกำลังกินอาหาร น่าจะเป็นหงส์ สวยเหมือนกันเนาะ นี่เป็นกรงใหญ่นะครับ สัมผัสนกถ่ายรูปชัดๆหน่อย โอ้วิวสวยครับ ว้าว สวยครับผม สะพาน นี่อยู่ในกรงนกใหญ่ครับ กรงนกกรงใหญ่ <laughs> ดีม ใส่สะพาน พระเอกของกรงนี้ก็คือนกยูงขาว โอ้มีกำลังเล่นน้ำตัวหนึ่งครับนี่น่าจะเป็นหงส์หรือไม่ก็ห่าน สู้คิดโซน สู้คิด ว้าวตัวอะไรดิม
ค่ะกระต่าย
น่ารักเชียว กระต่ายตัวเล็ก น้องก็ต้อนรับอย่างดีเลยครับ กำลังกินข้าวโพดอยู่
อยากเจอห่านอีกอ่ะ
ตัวอะไรลูกกินข้าวโพดอยู่ พญากระรอกจ้ะ เสียดายภาพไม่ค่อยชัด ถ่ายผ่านกรงนะครับ ว้าว <laughs> มีพัดลมขยาย นกอะไรดีนกอะไร
นกเงือกเงือกเงือก
นกเงือกครับ
ข้างบนไปปากมันแน่ๆเลย
ไม่ใช่ปาก นกน้ำ water fowl นกน้ำ เจอบางอย่าง
มันเป็นกา
เป็ดกาไม่ใช่หรอกากา เป็ดกาและนกไม่เอกด้วย
อ๋อเป็นกาหรือไป นกสกาเล็ตมาคอเหรอ
Scarlet Hybrid
ฮานา
คล้ายๆฟลามิงโก้แต่ตัวเล็กเนาะ
หนูนึกว่าลูก
ครับ เข้าใจว่านึกว่าเรา ดูผ่านกระจกไม่ค่อยชัด อะไรครับ นกอะไรดิม
นกกุลาขาว
นกกุลาขาวอยู่ในกรงใหญ่ เยอะมากเลยครับ ว้าว เต็มเลย โอ้ทางสะพานสวยครับสะพานก้อนหิน แมวเล็กนะครับ กินดอกไม้หอมมากเลย เจอยา
กินแล้วคูหรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอนั่นเหมือนดอกไม้หรอก อ๋อไรคูน ไรคูนหาตัวไม่เจอครับเจอแล้ว
คุณมันตนอยู่
ใช่ใช่ใช่
ก็กินชะมด
นอนอยู่ เป็นไปได้หรอก อาจจะเป็นกลิ่นชะมดก็ได้
นี่กลิ่นชะมดเนี่ย กลิ่นดอกไม้เหรอ
ไปกันต่อ กลิ่นฉุนมากเลยครับ น้องดีว่าน่าจะเป็นกลิ่นชะมด เป็นไปได้นะครับ ไม่อยู่แอบอยู่ค่ะ ไปต่อไปต่อนี่ตอนนี้วิ่งออกมาให้ดูนะครับ นี่ชะมดเช็ดกลิ่นของแท้เลยลูกเป็นสมุนไพร ชะมดเช็ดนะครับ มันจะมีสารหลั่งออกมาแล้วเอาไปเรามาดมอ่ะ กลิ่นมันโอ้โห
ทำยาสมุนไพร
จ้านี่ชะมดเช็ดสุดยอดครับ แรงมากเจ้าชะมดเช็ดนะครับ เบื้องหลังความหอม ดูดีกำลังสำรวจแมว ไหนเจอแมวดาวไหม แมวดาว มันน่าจะแอบซ่อนอยู่ไม่เห็นเลย หาไม่เจอหาไม่เจอ ตัวนี้เจอแล้วค่ะกรงต่อมาแล้ว ตัวนี้ชื่อว่าเสือปลาอ่ะดีมหาเสือปลาสิ ปลาเจอแล้ว ใช่ค่ะ เสือปลานะครับ ไปกินแล้วโอเคเสือปลา แมวดาวนะครับหน้าเหมือนแมวมาก แมวดาว
น่ารักน่ารักเหมือนแมวเลยอ่ะเสือกับแมวมันก็คล้ายๆกัน
ปั่นจักรยานเล่นสนุกมากแล้ว อากาศตอนนี้ตอนบ่ายๆก็ยังเย็นสบาย ตรงนี้เป็นควายแอฟริกา เรากำลังจะไปดูช้างแอฟริกาตัวเก่งของเรา อ้าว ดีมไปไหนเนี่ย <laughs> ดีมไปที่ไหนเนี่ย มาดูตัวนี้ก่อนครับ สมเสร็จ นอนหลับสบายเชียว
แล้วนิวเปิดเพลงทำไมอ่ะ
เป็นเพลงให้สัตว์ฟัง
กล่อมหลับ
เพลงคลาสสิกเป็นดนตรี ว้าว เจอตอนยืนแล้วครับ น่ารักเชียว อยู่ตัวเหมือนอะไร เหมือนช้างเนาะ
ช้างไม่ใช่ ไม่ใช่หมีแพนด้า
<laughs> ใช่ใช่ เหมือนช้างโบราณนะ
ช้างเตี้ย
เป็นตัวที่แปลก
ช้างก่อนวิวัฒนาการ
เออใช่
<laughs> ไม่ใช่
เป็นธรรมชาติของมัน น่ารักเชียวเจ้า น่ารักจริงนะ ไม่ได้บูลลี่นะคะ น่ารัก
เขาบอกว่าห้ามปีนนะห้ามปีนนะ ห้ามปีนนะห้ามปีนนะ
แรดเล่นโคลนนะครับ แม่แมวกับดิวดีมกำลังถ่ายรูปกับแรดนะครับ
เรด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  เอายังถ่ายอีก
เออ ไม่เห็นพุงแต่เห็นแต่แรด แรด นี่ครับขึ้นถอยหลังซะแล้ว ระวังตกนะคะดีม Predator Zone ดีมดูตัวอะไรอยู่
ตัวแรกเสือ
ไม่ใช่ สิงโตขาว สิงโตขาว เห็นอยู่สองตัวนะครับ กำลังนอนอยู่เจ้าอัสลานของเรา
อันนี้คืออะไรเหรอ
อัสลานลูก
ทำไมถือไอ้นี่
<laughs> อันนี้ก็คือเส้นลวดไง บางทีเขาอาจจะปล่อยไฟฟ้ามากันมัน เวลามันหนี ใช่ ตอนนี้ไม่น่าจะปล่อยแต่ระวังไว้ ไปเลยจ้า ไปกันต่อไป อาณาจักรผู้ล่า มีเสือสองตัว อยู่ถ้ำเดียวกันได้ โอ้ไม่ใช่ถ้ำ
เหลือ
เสือจะว่ายน้ำโชว์หรือเปล่าวันนี้ มาคราวก่อนเคยว่ายน้ำโชว์ มีการเดินโชว์ครับ เดินแฟชั่นโชว์ โอเค เจ้าเสือ ไม่ขี้อายเหมือนสิงโต สวยเชียวครับ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ถ้ามาปั่นจักรยานเล่นสนุกดีนะครับ อากาศดี ดิวดีมไปไกลแล้วครับ ถึงกรงอูฐแล้วจ้า เออดีมอยู่จุดลูกกรงอูฐด้วยครับ ดีมดูตัวอะไรอยู่ อูฐโอ้โหมีพีระมิดด้วย ไหนมองหาสฟิงค์สิ
บ้าบอ
เจอสฟิงค์ไหม
ตอบบอ
ไม่ว่าวัวที่ไหนอะ เจ้าอูฐ camel นะครับเท่าที่มองเห็น2ตัวนะครับอยู่ข้างๆพีระมิด นี่ให้อาหารสัตว์นะครับเด็กๆเต็มเลย มองทะลุไปสวนน้ำนะครับ
ใช่ไหมฮะใครชอบตัวนี้เดินตัวนี้ใครชอบตัวนี้เดินตัวนี้ใครชอบไอ้ยักษ์เขียวก็ยักษ์เขียวใช่ไหมครับใช่ไหมครับเพราะงั้นฟังดีทำไงถึงได้ของฟรีครับฟังดีนะครับบางคนบอกน้องมึงไม่แจกหรอกเดี๋ยวมึงก็ขาย พี่แจกผมไหมครับพี่บางใครคิดแทนผมบ้างยกมือขึ้นเลย บอกคุณเรียกมาผมบอกว่าแจกให้ฟรีใช่ไหม ถูกต้องไหมแล้วถามก่อนพี่ถ้าผมไม่แจกพี่ฟรีพี่เก็บผมนะ ขอบคุณนะ
น่ารักทุกอย่าง <laughs> ของฝากของฝาก